วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาจัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาและเพิ่มโอกาสทางการศึกษา สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยมีเป้าหมายของการดำเนินงานให้เป็นไปตามมาตรา แปด ของพระราชบัญญัติสถาบันวิทยาลัยชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างความเข้มแข็งของท้องถิ่นและชุมชน และบริหารจัดการตามมาตรา เก้า ภายใต้การกำกับของสถาบันวิทยาลัยชุมชน และคณะกรรมการสภาวิทยาลัยเป็นผู้กำหนดนโยบายของวิทยาลัย โดยมี ดร.มงกุฎ จำนงมิตร เป็นประธาน นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการคอยช่วยขับเคลื่อนวิทยาลัยอีกสองชุด ได้แก่ คณะอนุกรรมการวิชาการ และคณะกรรมการส่งเสริมกิจการวิทยาลัย ด้านการบริหารภายในปัจจุบันมีว่าที่ร้อยตรีวีรสกุล ภูรานรักษ์ เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัย ประกอบด้วยสองสำนักและสามศูนย์การเรียนรู้ ได้แก่ สำนักวิชาการ ศูนย์วิจัยและนวัตกรรม ศูนย์บ่มเพาะอาชีพและนวัตกรรมการเกษตรตามแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจแบบใหม่ บี ซี จี สำนักผู้อำนวยการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยดำเนินงานตามพันธกิจหลัก ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านที่หนึ่ง ด้านจัดการศึกษา โดยวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูเปิดสอนในระดับอนุปริญญาทั้งหมด ห้า สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และมีหลักสูตรฝึกอบรมพัฒนาอาชีพในด้านต่างๆ เช่น การทำไม้กวาดดอกหญ้าและไม้กวาดทางมะพร้าว การตัดเย็บเสื้อสมุนไพรด้วยมือ การสร้างผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก และหลักสูตรอื่นๆตามความต้องการของชุมชน มีหน่วยจัดการศึกษาครอบคลุมทั้งจังหวัด ได้แก่ หน่วยจัดการศึกษาเทศบาลตำบลกุดดินจี่วัดสิริบุญธรรม หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนโนนสังวิทยาคาร หน่วยจัดการศึกษาสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีบุญเรือง หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ ห้องเรียนวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพู ห้องเรียนเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพู ปัจจุบันมีนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่จำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน ด้านที่สอง การวิจัยและนวัตกรรม วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูมุ่งมั่นพัฒนากระบวนการวิจัยเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจใหม่อย่างเป็นระบบ ครอบคลุมถึงการวิจัยเพื่อพัฒนา การวิจัยทางการศึกษา การวิจัยการเรียนรู้ การวิจัยชุมชน การวิจัยเพื่อพัฒนานวัตกรรม หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ด้านที่ สาม การบริการวิชาการ วิทยาลัยจัดโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพคนและชุมชน ตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ด้านการบริการวิชาการส่งเสริมทักษะอาชีพ สร้างรายได้ หลักสูตรการทำขนมไทยตามท้องถิ่น หลักสูตรการค้าขายออนไลน์ และหลักสูตรอื่นๆ ตามความต้องการของชุมชน ด้านที่ สี่ การทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อการมีส่วนร่วมสร้างสรรค์คุณภาพการเรียนรู้ ให้มีสมรรถนะในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตพื้นฐาน ทักษะอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเน้นสมรรถนะด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ด้านสุขภาวะ ด้านภาษา และด้านอื่น ๆ ตามศักยภาพของพื้นที่ โดยดำเนินโครงการจัดการความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาเพื่อยกระดับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมการทำข้าวหมากหลากสี กิจกรรมการทำพวงมโหตร โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน และนักศึกษาเป็นสำคัญ ด้านที่ ห้า ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูส่งเสริมรูปแบบการจัดการศึกษาที่ตอบสนองโอกาสและความต้องการของคนนอกวัยเรียน รูปแบบการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย การเรียนการสอนแบบ e-learning และมีแพลตฟอร์มการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ของวิทยาลัยชุมชน โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูได้ดำเนินโครงการตามพันธกิจที่สำคัญของวิทยาลัย ได้แก่ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ โครงการจัดการความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาเพื่อยกระดับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรและการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตภัณฑ์สมุนไพร โครงการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงของชุมชน โครงการศูนย์การศึกษาศาสตร์พระราชา โครงการพัฒนาศักยภาพมรดกทางวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำพู โครงการเสริมสร้างศักยภาพและคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยในจังหวัดหนองบัวลำพู โครงการบทเรียนออนไลน์เพื่อชุมชน โครงการพัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัย โครงการจัดการความรู้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โครงการให้คำปรึกษาและข้อมูลด้านเทคโนโลยี โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ตามแนวทางคูปองวิทย์ โครงการพัฒนาการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยง วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพู ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และยังคงปลูกฝังทัศนคติด้านคุณธรรมและจริยธรรม และจิตสาธารณะให้แก่นักศึกษา ทั้งนี้วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพู จะผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ คืนสู่ท้องถิ่น เพราะการพัฒนาคนคือการพัฒนาท้องถิ่น และการพัฒนาท้องถิ่นจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติต่อไป